วิกกี้ภรรยาเวียร์ประกาศข่าวดีท้องเตรียมตัวเป็นคุณแม่ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ และข่าวดีต้อนรับในเทศกาลวันแม่เลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่จูงมือวิวาห์กันไป เมื่อวันที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมาสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และวิกกี้พีมนต์ญาล่าสุดสาววิกกี้ได้โพสต์อินสตาแกรมเป็นภาพอวดท้อง โดยมีมือของเจ้าตัวและสามีทำรูปหัวใจที่ท้อง พร้อมกับบอกข่าวดีกับทุกคนว่า ตอนนี้กำลังเป็นคุณแม่ป้ายแดงแล้ว Happy Mother's Day ในวันแม่ปีนี้เป็นปีที่สำคัญของลูก เป็นปีแรกในชีวิต ที่ลูกมีคุณแม่ที่ลูกรักสองท่าน คุณแม่ที่ให้กำเนิดลูกเป็นพระของลูก รวมถึงแม่สามีที่วิกกี้รักและเคารพ และในปีนี้ก็จะเป็นปีแรกของลูกที่ลูกจะเรียกตัวเองว่าแม่ พิมพ์ถึงตรงนี้แล้วน้ำตาก็ไหลออกมา วิกกี้ขออวยพรให้คุณแม่ทุกคน รวมถึงลูกๆของคุณพ่อคุณแม่มีความสุข เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความเมตตา และความกตัญญูนะคะ ท่ามกลางความยินดีของเพื่อนพี่น้องคนในวงการบันเทิง และแฟนๆ ที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงอย่างล้นหลามค่ะ